แก้วอินทร์สุธาอุทิศ เป็นมิตรกับพี่น้องทุกคน มุ่งมั่นการเรียนเพียรฝึกตน ขยันอดทนเพื่อเป็นคนเก่ง
โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ ตั้งอยู่ สามสิบสามทับสาม หมู่ ห้า ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรี เขต สอง เปิดการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ สี่ ไร่ ปัจจุบัน นายนันทร ธนกวินวิโรจน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุภาลัย สายคำภา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน และการบริหารงาน สี่ ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ มีจำนวนครูผู้สอน ห้าสิบแปด คน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบห้า คน โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านบริหารจัดการสนับสนุนค่าใช้จ่าย โรงเรียนมีการจัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโรงเรียนบริหารค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้ปกครอง และไม่ส่งผลกระทบที่เป็นภาระค่าใช้จ่ายต่อนักเรียนและผู้ปกครอง ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนได้รับหนังสือเรียนวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก สิบแปด สอง จัดสรรค่าอุปกรณ์การเรียน วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม จัดสรรค่าเครื่องแบบนักเรียน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านความปลอดภัย อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา และสวัสดิภาพของนักเรียน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวัน จัดครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย อำนวยความสะดวก และสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองนักเรียน ในการรับส่งนักเรียน โรงเรียนตรวจสอบสถานที่ อาคารเรียน ห้องเรียน ห้องพยาบาล โรงอาหาร ห้องปฏิบัติการ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้พร้อมใช้งาน สะอาด เพียงพอปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ ตรวจสอบคุณภาพน้ำ จุดบริการน้ำดื่มที่ใช้อุปโภคบริโภค ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข ด้านแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนจัดทำแผนเผชิญเหตุ และมีขั้นตอนในการรับมือภัยธรรมชาติ แต่งตั้งคณะกรรมการรับมือภัยพิบัติและภัยคุกคาม โดยมอบหมายบทบาทหน้าที่ให้ชัดเจน ทั้งในระดับผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถดำเนินการตามแผนได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีมาตรการเพื่อเข้มงวดกวดขัน สำรวจตรวจสอบเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียนที่มีแนวโน้มการใช้สารเสพติด มีการตรวจสอบค้นหาวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือที่เป็นอันตราย และสามารถนำไปใช้เป็นอาวุธ โดยใช้เครื่องตรวจจับโลหะแบบมือถือ บริเวณทางขึ้นอาคาร ในทุกอาคารเรียนช่วงเช้า โรงเรียนติดตั้งกล้องวงจรปิด หรืออุปกรณ์เสริมสร้างความปลอดภัยต่างๆ มาใช้ในสถานศึกษา ทดแทนการใช้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพียงพอและครอบคลุม จำนวน สามสิบเอ็ด จุดที่พร้อมใช้งาน ด้านเครือข่ายและสร้างความร่วมมือ โรงเรียนมีการประสานงานจากหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อช่วยในการดูความปลอดภัย และช่วยเหลือนักเรียนในการส่งเสริมความประพฤติที่ดีให้กับนักเรียน ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนมีการจัดทำคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำแผน ปฏิทิน การเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์ จัดทำสื่อการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ตามกรอบนโยบาย เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime โรงเรียนมีแผนการดำเนินการใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ จะยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความเชื่อมั่นในพลังของครู นักเรียน และชุมชน เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีจิตสาธารณะ และมีความพร้อมสู่อนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน